สวัสดีปีใหม่ เริ่มต้นปีใหม่เราก็อยากได้ของรางวัล อะไรสำหรับชีวิต เรามาดูกันว่า ปีนี้ผมได้ซื้ออะไรมาบ้าง ของที่ผมซื้อช่วงปีใหม่ ก็มีไม้แบต หูฟังฮาร์ดดิสก์ iPad Blu-ray นาฬิกา เครื่องปั่นน้ำผลไม้ LED Samsung Smart TV รองเท้าออกกำลังกาย รองเท้าใส่ทำงาน แอร์เครื่องใหม่ เมื่อถึงสิ้นเดือนผมต้องคิดหนักเมื่อมีค่าใช้จ่ายเพิ่มมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นบัตรกสิกร ไทยพาณิชย์ สแตนดาร์ด TMB ธนาคารกรุงเทพ แบงก์กรุงศรี ค่าโทรศัพท์ ดีแทค ค่าไฟ ค่าต่อทะเบียนรถ ค่าประกันรถ แล้วก็ธนชาต ธนชาต ลืมไปเลยว่ามีสินเชื่อรถแลกเงิน
สินเชื่อธนชาต รถแลกเงิน ผ่อนเริ่มต้นแค่แสนละ59 บาทต่อวัน